สวัสดีครับมื้อนี้กะมาสวัสดีกันอยู่กาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง ตอนนี้กะอยู่ประมาณ เกียบสี่หางหางเขื่อนลำปาวนะครับพี่น้อง นะครับ นี่กะอยู่นะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นสะพานเทพเทพสุดานะครับพี่น้อง ก็คือ มื้อนี้กะมามาเที่ยวนะครับ มายามไป พี่น้องรู้นะครับกับพอดีกะ มาธุระพอดีนะครับ มาธุระกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องตอกขากลับก็เลยแวะ แวะไอ้นี่นะครับพี่น้อง แวะเที่ยวหาไอ้พี่น้อง ลุงยนต์นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศอย่างดีนะครับพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังที่ ไอ้นั่นนะครับย่างปลานิลนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าเลี้ยงเลี้ยงพวกปลานิลนะครับมีส่วนมากที่เป็นปลานิลนะครับหลายแล้วก็น้ำขางทงขางทางเขาเจ้าก็สิมีไอ้พวกปลาหุงปลาแห้งนะครับเฮ็ดเป็นแพไว้แล้วก็ตากแดดนะครับถุงละร้อยนะครับ แล้วก็สิมีพวกส้ม พวกส้มปลานะครับปลาตองปลานั่นปลานี้แล้วก็ สิมีไอ้ อิหยังอะปลาแดกบงปลาแดกบองนะผมก็ซื้อเบิด ประมาณสี่ห้าร้อยบาทแล้วนะครับว่างั้นนะครับ อันนี้กับวิวยังงามนะครับ อันนี้บ้านบ้านพี่น้องลุงยนต์นะครับ นี่นะครับ ดีดีนะครับวิวยังงามนะครับเพิ่นเพิ่นก็เลี้ยงปลากันนะครับเพิ่นเลี้ยงปลานิลนะครับ เพิ่นว่าสิพาผมลงลงไปเบิ่งกับช้างปลานะครับ ก็สิได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับพวก ก็คือสิได้ตัวอย่างนะครับ กระชังนะครับ ผมว่าสิเฮ็ดกระชังแบบเพิ่นนะครับ เพื่ออนุบาลลูกปลานะครับแล้วก็เป็นบ่อพักพักปลาไว้แต่ กินถ้าขายนะครับ น้ำนะครับแต่หาได้ความรู้ได้พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิ ย่างปูย่างปลาอยู่นะครับนะครับบริเวณโดยรอบนะครับ บ้านหลังบ่บ่ใหญ่ปานใดนะครับก็ต่ำๆนะครับ เวลาน้ำมาน้ำเต็มนี่เบิดนะครับเพิ่นว่าสอบถามมานะครับ นี่ก็บริเวณโดยรอบเพิ่นก็ปลูกผักปลูกมีเต็ม เต็มเพื่อกันนะครับ พี่น้องนี่ มีข่าบักพร้าวตะไคร้ใบบักกูดมีเบิดนะครับ อยู่น้ำหมู่นี่ อันนี้ก็บริเวณ เขื่อนนะครับ ปีนี้แล้งนะครับ น้ำมันบ่ขึ้นมาฮอดนี่นะครับ แต่ว่าปีใดถ้าน้ำดีเพิ่นว่าน้ำขึ้นมาฮอดเฮียนเพิ่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังย่างปลาอยู่นะครับ ไปกันนะครับ
ไป หางเห็นแต่หาง
นี่ครับ บริเวณรอบบ้านนะครับไทย อยู่ไสละป่า อืม นี่ครับ มีมีเตาถ่านปิกนิกพร้อมนะครับ นี่ปลานิลนะครับ ใส่โลบนนะครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงนะครับเพิ่นเลี้ยงเองก็มีนะครับนี่ แต่บ่ทันได้พลิกอยู่นะครับเดี๋ยวจะพลิกอยู่นะครับอีหยัง อยู่ทางไหนอีกห่วยคือบ่ นี่ครับ บริเวณโดยรอบนะครับ นี่หน้าหน้าหน้าบ้านเรานะครับวิวอย่างงามนะครับ พี่น้อง เพิ่นมาซื้อปลาตัวนั้นนะ นี่นะครับเป็น เป็นบ้านหลังเดียวอยู่ข้าง นี่เลยนะครับนี่เห็นป่ะครับพี่น้องยังงามนะครับ ข้างเขื่อนเลยนะครับวิวยังงามนะครับเวลาน้ำมาเพิ่นว่ามันท่วมฮอดพุ่นนะครับ ใต้ตารางเลยนะครับนี่บ้านนะครับหน้าบ้าน เป็นบ้านข้างเขื่อนนะครับสวยๆนะครับเป็นบ้านเตี้ยๆเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อนี่ยังงามนะครับ สุดยอดนะครับ ย่างเด้อปลานั่นนะ
มามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
ไม่ได้กินเด้อเจ้า
ป๊าด
พริกแล้วตีแล้วนี่
ไงล่ะแก
พริกไป
ไปตกตอนไหนเนี่ย
บ่ได้ตกแล้ว
นะ
คนเลี้ยงคักๆเนาะ
แม่นบ่
เฮ้ย
โอ้เบื่อโอ้
โอ้ยโอ้ยตายตาย
ตายตายตาย
นี่ครับบรรยากาศแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับมื้อนี้อยู่กาฬสินธุ์ระวังมือเด้อ
แม่บักเหลืองหุยๆเลยบาดที่เลย นี่ล่ะนี่ล่ะเคยมาเที่ยวไปถามดู
เมียด่าเด้อเจ้าอ่ะมือโพงกับบ้านน่ะ
โอ้ยรุ่นนี้รุ่นนี้เมียบาดามีแต่จุ่ม
นี่แต่จม
เออ
แม่นแล้วคนย่านเมียเนาะเจ้า
โอ้ โหน่ะเบิ่งดูเหลียงหุยๆยากคัก๊แม่นบ่
ปื ด ตัวบักใหญ่เลยว่ะ
ตัวละยังโลสองโล
ประมาณโลสองโลสามนี่แหละ
เจ้
ประมาณนี้แหละ
แม่นบ่เฮาเบิ่ง่
แม นระดับพ่อค้าเนาะ
เฮาจุ่มบ่ไหวเนาะนี่ โอ้ยเพิ่นขายบ่ขายแล้วตัวละโลเพิ่นขายสอง
โลโลเท่าไหร่นี่ซื้อมาซื้ออยู่ควรเคลื่อนจังซี่ อย่าบอกนะว่าโลสิบขีดนี่บ่ได้กลับบ้านเด้อเจ้า
โล บ่ละเพิ่นขายโลหกสิบบาท
เออ โอ้หกสิบบาทนะครับอยู่นี่นะครับ
ยี่สิบกว่าท่านว่า
อืม อืม
ยี่สิบห้าบาทท่านตัวใหญ่สิไหม
ตัวใหญ่ๆนะโลจักบาทครับ
ละตัวใหญ่นั่นล่ะปาดโผออกไปพร้อม
โลเท่าไหร่
ยี่ห้าบาท
เอาคือขายถือคักแท้
โอ้มันอยู่กับบอเนาะ
เนาะปื๊ดตายไปนี่บ่ทันตายดิคือสดๆเลย
สดสดนี่ล่ะขันสิเอา
ถ้าถ้าเขาซื้อไปกินน่ะ โลยี่สิบห้าบาท
หมูคนมักน้ำแข็งกันยี่ห้าคือกัน
โอ้
ดีไปเอาว่าเดี๋ยวว่าอยู่ไหน
เอากับบ่หลา
อยู่ตา
แต่ของก็เลี้ยงอยู่เนาะเฮ้
เอาของกันเรียกพอไว้ดิที่ได้ปิด
อ โอ้เดี๋ยวทายพี่น้องเขาเบิ่งก่อน
ว่าได้ของดี เออ
พูดน่ะ ป้าตัวใหญ่แท้
เออ
เจ้ากินบ่นี่
ว้ายบ่กินที่ย่างหรือครับว่าเนาะโอ้
โอ้ย
ยมาตั้งไกลเนาะจาก
จักแล้วเนาะเออเอา
โคราชมา
เออ
กาฬสินธุ์บุญเนาะ
เออนั่นละกินเพียลูกเพียเมียน้ำตัวมาไก่ปะเนี่ย
เออเดี๋ยวไปอยู่เดี๋ยวไปฝากอยู่
เออเจ้นั่นละตัวบักใหญ่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตำบักหุ่งขึ้นนะพี่น้องมาที่นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งที่หลังเลยเนาะ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกนะครับ
ปิดไว้แล้ว
ครับนี่บริเวณโดยรอบนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าบ้านอีกนะครับ อันนี้ก็ปีนี้ก็น้ำหน่อยนะครับพี่น้องนะครับแรงนะเพิ่นว่าแถวกาฬสินธุ์แล้งนะครับ บ่บ่บ่คือยังอยู่บ้านผมนะครับ เห็นบ่ครับเนี่ย แต่ว่ามักบ้านเรานะครับยังงามเลยนะครับ สุดยอด เอาไม้ไผ่ลำใหญ่ๆนะครับมาเฮ็ดหัวนะเพื่อเอาเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อครับนี่ แล้วเพิ่นก็เอาอิหยังบ่ไหวอิหยังบ่ครับสานนะครับสานบ้านนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับถ่ายเบิ่งให้คร่าวๆนะครับอยู่ข้างเขื่อนเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นย่างปลาอีกนะครับพี่น้องเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับมื้อนี้มาอยู่เขื่อนลำปาวนะครับ
วันนี้ฝึกไว้
นี่ครับอันนี้ก็ย่างลุงยศย่างสีงามๆครับพี่น้องมาเบิ่งเอา นี่นะครับ
โอ้ครับ
สีคือตะของคักวะนี่นะครับย่างปลาเป็นสุกเด้อลุง
โอ้ ยบ่ละเอาเอาทางงามๆเนี่ยนี่แม่
โอ้นี่ดิ
เออไปเอาแต่ทางมันใหม่เนาะ
น่าทานนะครับ นี่ก็กำลังตำบักฮุงอยู่นะพี่น้อง
โอ้น่ะแห่มุยมุยไปนี่ยังว่ามาใหม่อยู่
อืม แล้วเอาเอาไปนี่หรือเอาอีกจักหน่อย
เอาแล้วนี่เริ่มแรก
โอ้สุกสุกไปนี่
สุกแล้ว
หัวมันเอาหัวมันสุกกันเด้อมองหัวเดี๋ยวมันแสบอ่ะ
แม่นอยู่หมองว่าแซ่บ
นั่นแหละครับ มันแสบดีตัว
เสียแล้วสุกแล้ว
ใส่เปิดมันสุกไป
สุกแล้ว
อืมนะครับพี่น้องย่างเผาปลานะครับตัวบักใหญ่หมดแล้วครับ จะได้ไปเบิ้งกันปลาสมบุไปเบิ้งบ่
ไปด้วยลงไป
อืมไปจะข้าวเนาะ ไปสักครู่ดีแต่นางเลี้ยไปคือ
นางเลี้ย
นางอีโปง
นางเลี้ยเคียงเลี้ยนี่แหละ
เตี้ย บ่แม่นนั่น
บ่
พายเอาติ
บ่
มันเป็นเรือแบบไหน
บักเคียงบักเคียงหางเคียง
โอ้นึกว่าแต่เรืออีโปงนะ <laughs> ว่าแต่เรืออีโปงแบบเอาพายไผพายมันนี่สินะ
บ่แล้ว บ่แล้วบักไฟเคียง บันจรวดเลยเหรอ
เอาแบบนั้นติ
เออแบบนั้นเหรอ
บ่บ่แม่นเป็นเจ็ตสกีเด้อ
โอ้ย
บ่มีเจ็ตสกีเด้อ
บ่บ่บ่ตานี่มานางพายบ่ลงไปเด้อเนี่ย
โอ้ โอ้จักเหลียวบ่รู้เนาะ
เบิ่งโตปลาแม่
แม่นอยู่นี่เดี๋ยวดิ
ก่อนนี่ลงไปต้องตรวจ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำจักจักน้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเก็บบรรยากาศลงเขื่อนนะครับเขื่อนลำปาวนะครับ บ้านหยังบุ้ยบ้านนี่บ้านหยัง
บ้านไหนครับเนี่ย ฮะ บ้านเบียร์
ท่าเรือภูสิงห์โอ้นะครับ ทางแวะเข้ามากะสิ มองเพิ่นขายของหลายๆแหละครับก้อนที่ขามไอ้ไอ้สะพานเทียบสุดานะครับ พี่น้อง ครับเข้ามานะครับ เข้ามาข้างผู้ใดอยากได้ปลาถือเข้ามาซอยที่ผมว่าเลยพี่น้องเขาเจ้ามีร้านขายเต็มเลยนะครับซอยคางนั่นก้อนที่ขึ้นนั่นเขื่อนลำปาวเอออย่างก่อนเทียบสะพานเทียบสุดาน่ะมาหาซื้อได้นะครับเพราะว่าว่างานขี่รถผ่านเห็นแม่ค้าพ่อค้าเต็มเลยนะครับเพิ่นมาเอาปลานะครับไปขายนะครับ
ถามซื้อเพิ่นเด้อค่อยฮู้ว่ามาซอย
คันหู้นั่นก็เสียว่า
ป้าสำเนียงคือเรียนเอ็นกันนึงใดก็เพิ่นเรียกว่าอันลุงอันชวนสิเออครับครับลุงชวนล่ะก็บอกป้าชวนไปเกี่ยวอีกแล้ว
ครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จนะพี่น้องมาที่นี่กติพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเกี่ยวกับการประมงนะครับ อยู่ในนี่แหละครับอ่างเขื่อนลำปาวนะพี่น้อง ครับโอ้ พอดควายกับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเอาไปใส่ก็ได้นะครับ ในสวนเกษตรเฮานะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ด กระชังแบบใดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระชังนะครับเฮาก็ไปปรับใส่ในสวนเฮานะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับลอยน้ำ แล้วเฮาก็เอากระชังไปผูกไว้นะครับเฮาอนุบาลปลาหรือว่าเฮ็ดไว้ปลาไปขายก็ได้นะครับ
ให้ขี่มึงวะเนี่ย
ห้วย มันมันเลี้ยโป่งเด้อ
บ่เหลือ
โอ้ยตายวันเลยพายไผ่พายมันไหม
ถ้าสิมานั่งอยู่โป่งเขาบ่ไปเด้อ
โอ้ยห้วย แม่นบ่เนาะมันเมาเลี้ยเจ้าวินเลี้ยบ่นี่
เข้ามาเข้ามา
ห้วยห้วยเอามาโอ้ยขี้ตมนะ ไปแล้ว
ดึงเข้าไป
โอ้ยมีมีแนวดึงบ่
แล้วไม่เอาไม่มาเสียกกันยศเสียกไป
มาขับมาก่อน เออ
เอา
โอ้ยสิพาไปครับเว้ย
โอ้ยแม่เราไปลีลาอยู่หั่นเนาะ
ฝนตก ไม้นั่นน่ะ
ไป
ฝนตกลงมา
ไปไปที่นี่ <laughs> นอนกับนอน
ได้ที่เราไหมมา
โว้ยได้มองแล้วเนาะยังยังดีเลยบัดนี้นี่ แจ๋วละเฮาบัดนี้นี่นี่นะครับบรรยากาศ
ฮอดสามสิบกว่าปีแล้ววันได้มาเบิ่งทะเลแม่นวะ
อืม ครั้งแรกเลยแล้วเขื่อนลำปาวจะได้ล่องเขื่อนลำปาวได้เฮาพี่น้อง มันอยู่ระหว่างใดของเขื่อนใหญ่เหมือนอันพ่อมื้อนี่ นี่แหละอยู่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 ส่วนใดของอันเขื่อนลำปาว
เนี่ย
ครับ
อยู่ตอนตอนใต้
ตอนใต้
ตอนล่างตอนล่าง
โอ้ตอนล่างนะครับ
จากสะพานไปนี่
ไปถือใจพญายศระบาดที่นี่
ว้ายมารอบหนึ่งแล้ว
ได้ขี่เคยขี่เรือแค่เป็นนี่
โอ้
มันมันได้ขี่แต่เรือไอ้โป่งเด้อ
ยขี่แล้ว
แม่นบ่
ที่ปวงมากล้าขี่ไปอย่างนั้นขี่
บ่ในใจคิดว่าจะได้พายเรือไอ้โป่งเห็นได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะห่วยไปแล้วเด้อพี่น้องว่าที่นี่พุ่นน่ะ
ไปแล้วเด็กกลางกลางทะเลแล้ว
พอเรากำลังเป็นคนเลยครับนะครับ โอ้ที่เขาทาอยู่นี่บ่นี่
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
โอ้ผ่านผ่านโอ้ผ่านผ่าน แจ๋วแจ๋ว
ค่าค่าเหมาตอนนี้ค่าเหมาท่องท่องเที่ยวเนี่ย
ห้าร้อยขาดตัว
ห้าร้อยขาดตัว
เออ <laughs> โอ้ครับอุ้ยขึ้นไปดีแถบที่นี่
ลองเบิ่งแล้ว
ไปแล้วพี่น้องมาที่นี่ครับโอ้ เนี่ยครับบรรยากาศอย่างดีนะครับ อยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับที่เหลียวเห็นทั้งพุ่นนี่เป็น ไอสะพานไอเทพสุดานะครับนั่น เพิ่นดีเฮ็ดเพิ่นเหตุการณ์ ไอประมงนะครับนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับตัวอย่างเฮาไปปรับปรุงใส่ในสวนเกษตรเฮาก็ได้นะครับเฮาอาจจะเฮ็ดเป็นกระชังนะครับ เป็นอนุบาลลูกปลาหรือว่าเป็นกระชังที่ว่าเฮาเอาปลาขึ้นจากไอ้ บ่อเฮานะครับแล้วเฮามาพักไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งตัวอย่างนะครับแล้วผมก็จะเอาไปเฮ็ดอยู่ในสวนผมพร้อมนะครับคือผมสิโละไม้ไผ่ออกนะครับอันที่อันเก่าผมมันแต่ว่าผมสิใส่เป็นนี่นะครับเป็นเป็นถังเป็นแท่งนี่แหละแล้วก็สิใส่โค้งเหล็กนะครับ แล้วพี่น้องเขาจะไปเบิ่งนะครับตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศร่องเรือนะครับร่องเรือหาหลักบ่ มีหลักไปมีหลักไป
หมอ มีหลักมีหาปลาอย่างเดียวหาปลาอย่างเดียว
เอ้ ย งานบ่ บ่แม่นผู้สาวอยู่บ้านนั่นบ่
โอ้บ่มีบ่มี
ล่องเรือหารักนะครับลุงลุงหยดเราเป็นคนรูปหล่อนะครับผู้สาวหลายนะครับแม่นบ่
บ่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 แม่
<laughs> โอ้บรรยากาศ
บ่มวนว่าบ่ดีวะ
เพื่อนแหละ เอาคือบรรยากาศดีแต่บัดที่นี่
ว่าว่าว่าบ่ เออ
พูดนะพี่น้อง สุดยอดนะครับ
ห้าร้อยขาดตัว ท่องเที่ยว
<laughs> ล่องเรือท่องเที่ยวผู้ใดอยากมาก็มาได้นะครับมาเที่ยวนี่ครับมีเรือเที่ยวเรือน้ำเที่ยวอยู่นะครับนี่
ห้าร้อย
ห้าร้อยขาดตัว
ไปกินปลาพอ
<laughs> ไปกินปลาพร้อมนะครับ บ้านเรากับบรรยากาศผู้ใดอยากนอนก็นอนได้นะครับมามามาปากเต็นก็ได้มีหลังเดียวนะครับอยู่นี่บรรยากาศวิวดีก็มูได้มีหลังเดียวนะครับมันอยู่ติดเขื่อนนะครับ
คือทะเลแท้เนาะ
เออมันก็คือแล้วเนาะ
ของแท้ทะเลครับทะเลเนี่ย
โอ้เขาท้า ดีครับดีดีดี
โอ้อย่างเงี้ยนะ เรื่องเห็นนายอย่างขวา
ครับอันนั้นที่เป็นสะพานเทพสุดานะครับ เพิ่นว่าสมัยก่อนน่ะเป็นแพนะครับ แล้วก็ที่เสียค่าแพพวกถ้ามีรถยนต์รถสิบล้อนะครับแล่นที่ข้ามจังซี่นะข้ามฝั่งก็ต้องได้เสียเงินค่าแพนะครับบ่รู้ว่าจักบาทนะครับ ต่อรอบนะครับพี่น้อง
มาวัดแล้ววัดแล้ว
อันนี้ฮอดแล้วเจ้นี่
วัดแล้ว
ใส่ใส่แพแพพอเราอยู่ใส่ เจ้โอ้มาตรฐานแจ๋วเลยนะพี่น้องนี่
นอนได้แล้ว
เนี่ย เฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะครับนี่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 ถ้าผู้ใดเฮ็ดไว้สวนเกษตรครับ ดีนะครับบ่เสียหายแล้วเฮาเฮ็ดครั้งเดียวจบนะครับเฮาบ่ต้องไปตอกไม้ไผ่นะครับ คือผม ผมมีเวลาผมสิเฮ็ดแบบนี้แท้แน่นอนนะครับอยู่สวนเกษตรผม สิเฮ็ดแบบนี้เลยครับ เพื่อพักปลาไว้นะครับ ทั้งลูกปลาทั้งทั้งทั้งแม่ปลานะครับ
บ้านเรา
ใส่ใส่
ที่บ้านหลังนี้
โอ้นี่ที่บ้าน
นี่นี่ของไอ้พวกของเราปลา
โอ้ย โอ
เราอยู่วัดจอดเรื่องปลา
้ อุ้ยกำลังตะเวตะเวนเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยอยากกินเบียร์ไปไปนั่งกินเรื่องแพ้พุ่น
โอ้ยบ่ถือมานำเด้อ
โอ้ยว่าว่า
<laughs> เต็งเลยว่ะ บ่ถือมานำจะขวดสองขวดเลย เป็นไรลุงนมมักวะ ผ่านบ่เฮา แจ๋วเลยนะครับพี่น้อง
โอ้ของของเรา
โอ้มาตรฐานพุ่นครับ มีฮอดอันสะดุ้งใหญ่นะครับ
วัดก้อนน่ะทีหลังนี่แม่นบ่สิมามาเฮ็ด
ปลาสะดุ้ง
ตอนเฮ็ดโอ้ยใหญ่ดี
ปลาสะดุ้งสะดุ้งยังไงเลย
นอนได้เลยพุ่นเนี่ย
มานอนเข้าไป
นี่นอนบ่บาด้วยบ้าน้บ่เป่าไหม
โอ โอ้นอนนอนพร้อมตัวนี้
นี่เด้หมองนอน
โอ้
ถัง
สุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศอยู่ในนั่นปอตอนนะครับ
ถังสี่สิบสองหน่วย
ถังที่สิบสองหน่วย
มันก็หลายตัวเนาะ
โอ้ ครับ อืมค่อยๆนะครับดับดับ
เลยฝนตกก็ลงมาปีหน้าหนาวคือนอนตลอดเพราะว่ามันบ่มีฝนตก
โอ้หน้าหนาวคือนอนนี่ตลอด
เออตลอดเลย
ตื่นขึ้นมานี่คือสดชื่นตลอด
สดชื่นตลอดหน้าฝนเฮาระวังหน้าฝนก็ระวัง
โอ้โห สุดยอดนะครับ เป็นชีวิตที่น่าอิจฉานะครับนี่
หน้าหนาว
คือตื่นเช้ามานี่
อันอันมื้อนี้เขาได้เอาหินลงไว้สิหรือว่าย่างไว้สิ
ต่อไม้คักๆนี่
ไม่สิ
พออันเขาได้เซาพื้นที่เพิ่นบ่ฮึดแล้วแต่คนที่มาเฮ็ด
เศร้าเศร้า
เซาเดือนละเท่าไหร่มื้อนี่
เขาเขาจะเป็นปี
ปีละเท่าไหร่
ปีละหกร้อย
ปีละหกร้อยโอ้ย
ซื้อที่หลวงเนี่ยนะนี่
ที่หลวงเล่นบ่นี่
จับอ่ายังที่ไปเอ็ดไปหมดแล้ว
โอ้นะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เปลี่ยนง่ายต้องไปแจ้งเขา
มัดไว้
ปีละหกร้อยว่าท่านว่าพี่น้องเอ้ยเป็นตาเซาปันเลี้ยงเถอะ
โอ้มีสะพาน
พี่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 มาหม่องสะพานลุงยศ
วันยางมองนี่ว่าไหวแล้วเนี่ย
โอ้ยเพียเพียเพีย
เมาเบียร์แล้ว
ดื่มมาบ่ระวังเด้อหรือว่าเมาคืนระวังเด้อครับ
เพื่อนว่า
มัดมัดก่อนลุงยศเด้อเดี๋ยวมันสิออก
เสีย นี่เตะ
แม่นนะครับ
คือว่าได้เป็นเด็กเรียนบาดที่
เอาคือเข้าทาเถอะเนาะบัดทีนี้เนาะ
ใส่หมองมัด
ปื๊ดปลาใหญ่แล้วก็มีตัวนี้นะ
มัดนั่นใส่เหล็กน่ะใส่เหล็กนั่น้ละ
โอ นะครับ
โอ้เสียงนี่มองโกนี่โอ้
โอ้ยจังซั่นแล้วบ่เฮ็ดเคยเฮ็ดประมงอ่ะ
ว่ายังมันยาวกว่านั้นสาวก็ไปมัดเจ้า
สาวสาวจ้อๆ
ผิดแล้ว
เออถึงแล้ว
ทำได้นี่มัดพอดี
<laughs>
ได้อยู่นี่เลยเนี่ย
ถือโทรศัพท์มาจากคนแต่บ่พูดสิ
นอนอยู่นี่แล้วเรา
ว้ายมัดพอดี
แต่ว่ามีแพ้มีแพ้นอนอยู่ดอกบ่ยากดอก
โอ้ยแพ้มันลอยไปพูดนอนไปนอน
โอ้ยบ่ยากบ่ยากว่ายว่ายน้ำไปก็ได้เจ้า
โอ้ยลอยบ่เป็น
อืมไปไประวังเด้อเฮา
มัดดีแท้แล้วเราเบิ่งกันเลยนี่
สองสองอัน สอง อืมเฮ็ดสองอันพอดีลุงหนุ่มนี่ อันแบบว่าหั่นนี่ต่อเส้น
บ่มัน
โอ้เขาทาว่ะ อืมนะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ ดีครับดีดีดีแจ๋วเลย ลุงหยดเจ้าลงบ่นี่ระวังเด้อเจ้า
โอ้ย มืออาชีพ
โอ้โหมันมันโอ้มันยางได้อยู่นี่สองสองอันนี่ก็ได้
เบิ่งปลาเบิ่งปลา
มีจักรุ่นพอเบิดนี่ มีจักมีจักรุ่น
เอ่อนี่เดี๋ยวนี้นี่สาม
ใช่ที่บ่มา
นะครับ
ปลา
นะครับ
มันใหญ่กว่านี้ไปก็สร้าง
โอ้นี่บอกพอที่มันร้อยอ่ะแบบนี้ติ
นี่ละมัน
อันนี้หมูจักจักเดือนละพอนี่
วันที่หนึ่งครบสามเดือน
บ่อหนึ่งนี่มีมีมีหลายปานใดพอนี่
บ่นี่อ่า พันห้า
พันห้าร้อยตัว
พันห้าร้อยตัว
โอ้มีหลายมีจักหลุมอ่ะที่นี่
ผมมีสิบหลุม
มีสิบหลุม อืมมีสิบหลุมนะครับ
บวกเข้าไปเป็นเท่าไหร่หมื่นห้าเลย
ครับ เลี้ยงเลี้ยงจักเดือนพอป่ะที่นี่
ก็สำหรับการเลี้ยงก็จะให้ดีหลีก็คือห้าเดือนปลาจะพอจับ
ห้าเดือนปลาสิพอจับนะครับ โอ้
ก็แล้วแต่พันธุ์ปลา
ครับ
ปลาว่าดีก็เลี้ยงบ่ใหญ่อาหารโปรตีนบ่ดี
ก็คือถ้าถ้าถ้าอาหารบ่ดีมันก็เลี้ยงบ่ใหญ่แม่นบ่
เออโปรตีน
โอ้ ครับ แล้วเฮาเฮาขายหน้าหน้ากระชังจังซี่นี่โลโลเท่าไหร่พอ
ขายนากระสั่งก็คือขายจำเฒ่าแก่ล่ะเฒ่าแก่หกสิบเขาก็ขายหก
โอ้ขายหกสิบคือกันนะครับ
ประมงเขาว่านั่น
อืม โอ้เลี้ยประมงเตียนั่น ห้วย เป็นตาซื้อไปแลนเหรียญอยู่หน้าดีแท้แบบนั้นไหม
เขาฤดูปลาว่างไข่เขาห้าม
เขาห้าม
ห้ามไว้จับปลาทุกอย่าง
จักจักเดือน
สามเดือน
สามเดือน ถ้ามีคนลักลอบก็เจอเจอเลย
มันยิงเงาเลย
ปลาเป็นหมื่น อืมนะครับ
ปลาเป็นหมื่น
ดีดีนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ้ง
เช้าเขาก็มาเนี่ยกลางดังรอบนี้นี่ปลาสบายดังที่หกเส้น
เขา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 กลางดางกักอะ
เออเขากลางดังอ่ะไล่
พอนี่อยู่นอนทุกทุกคืนเลยบ่นี่
ปลาถ้ามือไหนฝนตกลมก็บ่ลงมา
โอ้แต่ว่ามื้อดีมื้อใดอากาศดีๆก็นอนอยู่นี่
ดีๆว่ามีฝน
มาเฝ้าคนที่มาลัก คนที่มาลักปลา
เขาที่มาลักปลาอยู่แล้วไฟสังคม
ไปสังคม
ตัวนี้ไอ้สีกับตายกันเตะ
ไป
ปื๊ดมันขึ้นหลายคักแต่นะปลานะ
เดือนวันที่
ก็ถือว่าขายอะไรทีละแสน
พี่พี่พี่
เนี่ยหมู่นี่
มีหมูหมูใหญ่แล้วนี่
หมู่ใหญ่นี่
โอ้นี่นี่นี่ปื๊ด
ไล่ตาย
โอ้มันเบิดสีออกเลยตัวนี้ มันมันมีกระโดดออกมาจากข้างนอกว่าพอนี่
อันนี้มันกันหัวอาหารเพราะว่าหัวอาหารแต่เฮาบ่เอาผ่าเขียวเฮากันนี่มันสิลอยออก
ครับ บ่หมูหมูมันมันมันบ่กระโดดออกมาได้เห็นบ่หมูนี่
บ่บ่บ่กระโดด
มันก็สิอยู่จังซี่อะติ
มันจะอยู่ของที่ละ
โอ้เขาทานะครับ เลี้ยงมาจากปีแล้วครับนี่
ห่วย อาทิตย์ว่าห้าหก
ห้าหกปีแล้ว
ปีแล้วติ
จนเจ๊งพุ่นละติ
บ่บ่เก่งสำหรับ
อืม
ของมีชีวิต
อืม
ถ้าว่าเขาให้สนใจให้ดูแล
อืมให้ดูแลเขา
ให้ดูแลเขาก็ยัง
อืมครับ
มันก็จะ มีอาการมันเขาก็ให้ยาแน่ให้วิตามินแน่
หายาเนี่ยติ อีกจักเดือนหมู่นี่สิได้พร้อมขายพอนี่ใหญ่เติบบ่เด้นี่
ตามปกติถ้าปลามื่นหาเนี่ยถ้าถ้าโปรตีนดีปลาพันธุ์ดีก็
ครับ
สี่เดือนคือจับได้
สี่เดือนคือจับได้โอ
คือ้นานี่มันมันโรคหลายคือ
ครับ
สารต่างๆนี่สารพิษทั้งหลายต่างๆเนี่ยคือพระเจ้า
มันมันลงมานี่อะติ
อาฉีดขาหญ้าอ้อยซะขาหญ้ามันซะ
ครับ
มันไหลลงมานี่น้ำขุ่นเรามันติดปลามันเลี้ยงยาก
อ
มันืมีปัญหาบ่คือหน้าหนาว
มถ้าถ้ามันคุณ บ่คือหน้าหนาว
เออหน้าหน้าหนาวนี่ปลาบ่ใครเสียหายเพราะว่าน้ำเฮามันอยู่แล้วบ่มีว่า
คือ ครับ
สารต่างๆที่ไหลลงมา
ถ้าถ้าเป็นหน้าฝนนี่มันก็สารเคมีสิลงมานะพอเนาะ
สารเคมีมันหลาย
ครับแม่นแม่นแม่นแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวมันก็เบิดหน้าฝนไปแล้วเนาะ
เออเออ
น้ำก็สิใสดีเนาะบัดนี้
เออเออ
โรคต่างๆก็สิบ่มานำ
ต่างๆปลาก็ใหญ่ดี
ปลาก็ใหญ่ดี ครับปลาก็สิบ่ตายบ่เป็นโรคนะครับอืม
ปลาปลาปลาก็สิบ่ใครตายสำหรับหน้าหนาวนะ
ครับ ครับครับ
อืมมันขาดทุนอยู่เป็นแสนกว่า
ยุคโควิดเนี่ยนะ
เอออยู่โควิด
คือปัญหายุคโควิดนี่คือกระทบเบิดทุกทุก
กระทบมันเคยสามโลร้อยอ่ะ
ทุกอาชีพ สามโลร้อย
หลังจากที่
อืม
หกสิบโล
ครับ
โอ้หกสิบบาทเนี่ยมาขายสามโลร้อยอ่ะ
ครับ สามโลร้อยอ่ะ เฮ็ดจังไดติมันกระทบไปเบิดเนาะ
กระทบไปหมดนั่นแหละ
อืมทุกทุกโอ้เอามันคือกระโดด
โอ้เส้นของเรื่องปลาเนี่ยสุดยอดว่ะ
มันหิวเงี้ย
โอ้มัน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 หิวเหงื่อเข้าไปนี่ติพ่อนี่
เงี้ยก็อยู่ที่โกดังคนแล้วแพง
นี่นะครับ
เออถ่าย
มาก
ครับ
วิดีโอแล้วช่วงนี้ถ่ายวิดีโอลงเฟซเนี่ย
<laughs>
ว้าย ก็น่าแหละช่วงนี้มันก็หนาขาโอ้ยโอ้
พูดนะเบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ดีได้
ครับ
ปลามานี่ตัวใหญ่ว่ะ
บ่อละพันห้าร้อย
เออมันนี่กับพันหาให้กัน
อืม
เดี๋ยวนี้
มันมีสองรุ่นมันว่าพออยู่นี่
เออนานานี่รุ่นรุ่นที่เขาที่เดือนวันที่สาม
อ๋ออันนั้นรุ่นรุ่นน้อย
สามเดือนไปวันที่หนึ่ง
ครับ
เดือนหน้า
ครับ แล้วอันอีกอันหนึ่งอยู่ทางไหนประเทศนี้
สองอันนี้หันที่อันนี้สิบหลุมอยู่ทั้งนี้
โอ้นั่นตีนั่นตีนั่นเลี้ยวเห็นอยู่หรือว่านั่น
ที่เราลงในหมู่บ้านอยู่หันที่มันอ่ะปลา
โอ้ที่ว่าเขาลงล่าสุดนั่นบ่
เออลงมาสู่ลงหมู่บ้าน
โอ้อันนี้หมูหมูมันรอดได้แล้ว
เออ
โอ้โหสวยงามนะครับ
หน้าหนาวเขาเขา
หมูนี่หมูนี่รู้สึกว่าประมาณสองตัว น้อยๆโลเนาะพอเนาะ
ประมาณสองสองตัวโล
สองตัวโลนะครับใส่นี่
มันเดินอาหารไม่ได้เดินเข้าไปตาย
อืม ตายเลยเนี่ย
ตายเออ เออ
โอ
ตาย้ไม่ได้ตาย
ถ่ายถ่ายดูแบบเขาโอเคพอปลา
ครับ
ก็ยังเขาลงมา
เอาเอาเป็นตัวอย่างนะเอาตัวอย่างเลยเราแบบนี้
เฟซลงยังว่า ปลานอกอยู่หันอยู่
นะ
ครับ
นี่เป็นบ่เออ
ครับ อืมเขาทาเขาทา ทั้งพุ่นอ่ะคือกันเดี๋ยวพอ
ไป
สุดสุดทั้งพุ่น
เอ่อพูดอ่ะ
ครับ
คือกันมันเลี้ยงคนละรุ่นแล้ว
คนละรุ่นเขาเห็ดเป็นรุ่นเอา
คนคนละบริษัท
โอ้ห่วย
มันหลายมันหลายบริษัทหลายเอเย่น
ไลเอเย่น
หลายเอเย่นไอ้ซีซีกับนี่สองสาม
ครับ เดี๋ยวจะปีพาไปเบิ่งทางนั้นนะครับพี่น้อง
นี่ ไอ้ซี
มาเห็นจังซี่แล้วก็ ก็คือเฮาได้ได้ได้ประโยชน์หลายอย่างนะพี่น้องเด้อเฮาอาจจะเอาระบบกระชังเพิ่นไปใส่ในสวนก็ได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่ว่าเฮา เฮายังใส่ไม้พุงไม้ไผ่อยู่คือผมใส่อยู่ทุกมื้อนี้แหละแต่ว่าถ้าผมมาเห็นจังซี่แล้วผมสิไปปรับใส่ในสวนผมนะครับ ผมก็สิลงทุนซื้ออันนี้จัก จักหก หกถังนะครับนี่หกถัง เพื่อว่าผมสิไปพัก พักปลาผมไว้ผมก็สิเอากระชังเก่าน่ะแต่ว่าผมสิเอาเป็นรูปแบบนี้แหละเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยู่ในสวนผมนะครับ เพื่อว่าเฮาสิพักปลาแล้วก็อนุบาลพวกลูกปงลูกปลานะครับ ลูกปลาที่เฮา มีคนมาเอาเรื่อยนะครับ ลูกปลาปลานิลบ่หมันนะครับ เดี๋ยวมาเห็นแบบนี้ก็ที่ได้เป็นตัวอย่างอย่างดีนะครับ คือผมที่ สามารถ เฮ็ดได้เต็มหนองผมเลยก็ได้นะครับนี่แบบนี้ เห็นแล้ว แต่ว่าก็เฮาต้องมีทุนนำนะครับจักหน่อยนะครับ เพราะว่าถังมันก็บ่ค่อยแพงปานใดก็ประมาณถังละสี่ร้อยห้าร้อยบาทนะครับนี่ เฮาไปหาซื้อนะครับหาหาซื้อถังมือสองก็ได้นะครับ เหล็กเฮาก็ไปหาซื้อเหล็กร้านใหญ่ๆในในตัวเมืองก็ได้นะครับ ไปหาเบิ่ง นะครับบ่จำเป็นต้องใส่เหล็กใหญ่ส่ำนี้ก็ได้ครับเอาน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ เอามาเฮ็ดนะครับ เชื่อมแป๊บเดียวนะครับเฮ็ดสี่ข้าง เสร็จแล้วก็เอาไว้ถึงถังจังซี่นะครับแล้วก็เพิ่นก็ใส่เชือกมัดนะครับ พอเราใส่เชือกมัด นะครับ เสร็จแล้วเฮาก็ เฮาก็ต้องวัดขนาดของ ของกระชังที่ว่าเฮาสิเฮ็ดก่อนนะครับพี่น้องเฮ็ดแบบเพิ่นนี่แหละ ดีนะครับนี่ ผมเห็นแล้วผมเกิดแนวความคิดผมสิเอาไม้ไผ่ออกเบิดนะครับแต่ผมสิมาเฮ็ดแบบนี้นะครับ เพื่ออนุบาลปลาเฮาไว้นะครับเพี่อันนี้เป็นรุ่น รุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สามพุ่นนะครับยี่สิบกระชังนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศประมาณช่วงบ่ายสามนะครับ บ่ายสามโมงนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มันก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็มาดูอยู่ครับ แถวแถว สะพานเทพสุดาแต่ว่าบ่เคยได้ลงมาย่างจังซี่นะครับพอดีลุงยศเราก็มีญาติพี่น้องเราอยู่นี่นะครับคนเราพุ่นนะครับ ทางบ้านเฮาพุ่นละ มันอยู่นี่นะครับก็ดีนะครับพี่น้องสุดยอดเลยนะครับบรรยากาศสุดยอดอีหลี มันก็ บัดทีนี้ก็ จะได้ นะครับ กลับบ้านนะครับ พี่น้องหลังจาก มาเบิงมานี่ครับพาพี่น้องเอาเอาบรรยากาศแบบนี้ไปไปฝากนะครับ พี่น้องบ้านเพิ่นก็เป็นตาอยู่ตาอยู่นะครับ บ้านพอหลังจากตำบักหุ่งย่างปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับ กินกัน แกงหน่อไม้นะครับว่าหั่นนี่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็จะจะได้เดินทางกลับโคราชต่อนะครับ ถ้ามีโอกาสก็สิได้มาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง ตะงึดตะงึด งามดีนะครับ อันนี้คือเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหัวอาหารนะครับ เป็นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดไอ้ เป็นประมงเชิงเดียวเลยนะครับบ่บ่ได้แม่นเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานแต่ว่าเราก็สามารถเอาไปปรับปรุงใช้ในสวนเกษตรเราได้คือรูปแบบการเฮ็ดกระชังก็ได้นะครับพี่น้อง ก็ที่ดีนะครับถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ ก็ ไอ้นี่เส้นหนึ่งมันก็บ่บ่หลายบาทดอกครับพี่น้องอยู่อยู่นำร้านช่วงนี้เหล็กเหล็กก็ถูกอยู่นะครับ บ่ได้แพงจนเกินไปนะครับ โอ้ยเบิ่งวิวข้างหลังพี่น้องนะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาเที่ยวนะครับกาฬสินธุ์ก็หวังว่าก็สิ มีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังเฮ็ดเกษตรนะครับผสมผสานหรือว่าเกษตรหลายๆเชิงล่ะพี่น้องก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ เอาอันนี้เอานี่ไปปรับปรุงใช้ในสวนเกษตรเฮานะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ